เอาสบู่ในรถมาแจกเขาเจ้า สบู่ในกระเตาะ เตรียมจะเอามาแจกเพิ่นวันพระ เพิ่งกลับนะคะ จะเอาสบู่มาแจกอยู่ ค่ะ วันนี้วันพระนะคะ นี่ก็ร่วมทำบุญนะคะ เอาสบู่มาแจกแม่ๆ ด้วยนะคะ ที่มาวัด อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะคะ FC ใครอยากได้ก็อธิษฐาน
บ่ ดินนี่พวกมองนั่นนะ มองนั่นนะ
ตรงไหน อันนี้ก็จะแจกสบู่นะคะ แต่ว่าจะ แจกให้แม่ด้วย ใช่ได้บ่ ไปแล้ว
คนละหนึ่งก้อนก็ได้ ถ้ามันมีอันนั้นค่อยรอบสอง
เขามาแต่งอยู่บ้านแล้วมาบ้านหนึ่งหุ่นนะ เอามาโปรโมทให้ป้านะ มีใจ ซื้อกาอยู่ร้านคุณจะมีถ้ามีอยู่ด้วยค่ะเด้อ เนี่ยปลาร้า ป้าปลาร้านัวนะคะ ว้าว เดี๋ยวส่งมากินนะ ของไว้เลย สุกหวานจะเอามาแจกวันอาทิตย์หน้า มานะ
เอามีได้ส้มตำมันโม้วาน
ตัวนี้เมื่ออยู่บ่ อ่ะเจ้ย เอามอเตอร์ไซค์มา เจ้ามือก็จะเรียกมาเลย ก็จะ ค่ะ นี่ก็จะกลับ ขอกลับก่อนนะคะ เพราะว่านี้มีธุระนะคะ จะไปขอพรที่วังปู่นะคะ นี่ก็จะไปช่วงเช้านะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะคะ วันนี้วันพระนะคะ ทำบุญที่วัดป่าห้วยบงของเรานะคะ ได้ไหมแดง เดี๋ยวแวะไปเอาของพี่ก็ได้
โอ้ เดี๋ยวจะไปเอาสู้เฮานะ มันหากันอยู่เลยอะ
ค่ะ นี่ก็ วันนี้นะคะก็เป็นวันพระนะคะ ก็พามาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ ค่ะ ว่าจะกลับแล้วนะคะ นาเนียงบอกว่าให้ล้างจานก่อนนะคะ ค่อยกลับบ้านวันพระเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ วันพระทั้งวันนะคะ ก็อยู่ล้างจานก่อนค่อยกลับก็ได้เนาะ ตอนแรกนี่ก็ว่าจะกลับก่อนนะคะ ค่ะ นี่ก็มาขอพรก่อนนะคะ เมื่อเช้ายังไม่ได้ขอ